โอเคครับ วันนี้ผมก็ จะมาสอนนะครับตั้งค่าในตัวของกล้อง DJI Action4 นะครับว่าการตั้งค่าในการถ่ายตอนกลางคืน ถ่ายรูปภาพ ดาวท้องฟ้าอะไรตอนกลางคืนนะครับ ตั้งค่าถ่ายวิดีโอ Time Lapse หรือวิดีโอธรรมดาปกติอะไรเงี้ย ผมตั้งค่ายังไงครับถึงจะได้วิดีโอและรูปภาพ ของท้องฟ้าของดาวตอนกลางคืนออกมาได้ประมาณนี้ นะครับก็ ผมตั้งค่ายังไงครับ ตั้งค่ากล้องในตัวของเจ้า DJI Action4 นะครับ ที่ถือว่าเป็นตัวเริ่มจะเก่าแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัจจุบันนี้ก็มี DJI Action 5 Pro นะครับก็มีแต่ว่าเห็นข่าวมาไว้ว่า เจ้าตัว DJI Action 6 นี่จะออกมาแล้วครับในอีก ไม่น่าจะนานนะครับน่าอีกเร็วๆนี้นะครับน่าจะออกแล้วก็โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาสอนครับทุกคนครับในการตั้งค่ากล้องนะครับ กล้องเจ้า DJI Action4 ครับในการถ่ายตอนกลางคืนถ่ายแบบ โหมดกลางคืนถ่ายเห็นดาว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของดาว ทางช้างเผือกเนี้ยครับว่าจะตั้งค่าให้เห็นกล้องนะผมก็จะ สอนคร่าวๆครับในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะตั้งค่ากันยังไงครับโอเค เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันเลยไป โอเคครับก็ อันนี้ก็คือ หน้าปกติของเราเลยนะก็อันนี้คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดวิดีโอธรรมดาอยู่นะครับก็ เอา ถ้าเป็นรูปภาพก็จะเป็นภาพถ่ายผมก็จะเลือกตัวรูปภาพถ่ายก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้คือผมตั้งค่าไว้จะเป็น มุมภาพ 4:3 หรือถ้าเกิดอยากได้ 16:9 นี้ก็ได้ผมจะตั้งเป็น 16:9 แล้วก็ เวลานับถอยหลัง 3 วินาทีนะครับ อันนี้คือ โหมดภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ กดเข้ามาไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยปุ่มเนี้ยที่เป็น2ขีดอย่างเงี้ยกดเข้ามาครับแล้วก็ อันนี้คือจะเป็นโหมดแบบธรรมดาที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะ ถ่ายก็จะแบบแสงอะไรแบบตอนกลางวันนี่ปกติเลย อันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าในเวลากลางคืนนะว่า ต้องตั้งค่ายังไงถึงจะ ได้วิดีโอที่ผมถ่ายวิดีโอ time lapse อะไรต่างๆนะครับถ่ายไว้ถ่ายตอนกลางคืนถ่ายดาว ถ่ายทางช้างเผือกนะครับก็จะ สวยแบบในคลิปที่ผมถ่ายไว้นะ ในภาพที่ผมได้ถ่ายไว้ ก็กดตรงโหมดคำว่า Pro ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะแล้วก็ การตั้งค่าที่ผมตั้งค่าไว้ก็คือ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น auto อย่างนี้ปึ๊บ auto อย่างนี้มันจะขึ้น auto อย่างนี้นะเราก็กดเข้าไปตรงคำว่า auto ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เรียกไปกดไปที่ตัว M ปึ๊บครับก็ ปกติเนี่ยมันจะเป็นประมาณไอ้ตรงเนี้ยครับมันจะเลื่อนปกติมันประมาณ1:30 1:60อะไรเดี๋ยวจะตั้งค่าไว้ตอนแรกประมาณ 1 ต่อเนี่ย1ต่อ 30 ก่อนแล้วทีนี้ เราก็เลื่อนลงมาให้สุดครับ เลื่อนในตรงนี้ลงมาให้สุดเลยเนี่ยเลื่อนตรง EV นี่มาให้สุดเลยครับแล้วมันจะสุดอยู่ที่ 30 เนี่ยแล้วก็เอาเป็น 30 นะ EV 30ครับแล้วก็ฝั่งนี้ ISO นี่ผมตั้งไปเป็น 3,200 นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็มาตั้งค่า White Balance กันต่อ White Balance นี่ก็ตั้งไว้ที่ 4,100K นะครับ ตอนแรกมันจะมาเป็นหน้านี้นะ มันจะเป็นหน้าแบบอัตโนมัติเนี่ย มันก็จะแบบปรับไปตามแสงที่เราแบบถ่ายไปตรงไหนที่เราก็กดมาตรงตัว M ปึ๊บ กดมาตรงตัว M แล้วก็ตั้งอัตโนมัติเลยครับ ตั้งไปเลือกไปที่ 4,100K นะครับ แล้วก็กดยืนยัน อันนี้ white balance ก็เสร็จเรียบร้อย มุมมอง ภาพนะก็มันจะมีเลนส์กว้างกับเลนส์แบบมาตรฐานนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นเลนส์กว้าง นะครับ เลนส์ wide นั่นเองครับ ก็โอเค ยืนยันปุ๊บ ส่วนตรงนี้ครับก็ จะมีไฟล์ JPEG กับไฟล์ JPEG บวก RAW นะครับ ก็ถ้าสำหรับใครอยากจะได้รูปสดๆ ไม่ได้เอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมก็ เลือกเป็นไฟล์format เป็น JPEG ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากใครอยากจะเอาไป edit สีอะไรเพิ่มเติมนี่ก็เลือกเป็น format JPEG บวก RAW ก็ได้นะครับ ก็ตั้งค่าประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือสำหรับรูปภาพนะ รูปภาพถ่ายก็จะตั้งค่าประมาณนี้เลย ส่วน วิดีโอ ถ่ายที่ผมถ่ายก็คือเป็นโหมด Time Lapse นะ แล้วเราก็เลือกมาตรง Time Lapse ตรงนี้กดเข้าไป โอเค ตอนนี้เราก็มาเลือกความชัดกันก่อน เดี๋ยวเราปลดล็อกเป็นโหมดธรรมดาก่อนเนี่ยคือโหมดธรรมดานะ Time Lapse โหมดธรรมดา จะสังเกตได้ว่า ถ้าเป็นธรรมดานี่ภาพมันจะ แสงอะไรมันจะดูปกติไม่ได้แบบแสงเยอะจนเกินไปนะ เพราะว่าอันนี้คือตอนกลางวันเนาะ แต่เราจะตั้งค่าไปถ่ายดาวตอนกลางคืนนี่จะต้องตั้งค่ายังไงก็เราจะมาเลือกกันที่ความชัดกันก่อน เราก็เลื่อนขึ้นมาครับ เนี่ยมันก็จะเป็น Time Lapse เนี่ยมันก็จะมีโหมดต่างๆนะอย่างไม่ใช่เป็น โหมดอาทิตย์ตก โหมดเมฆ โหมดฝูงชน โหมดผู้คนอะไรเงี้ย แต่เราก็จะมาเลือกที่โหมด Custom หรือโหมดกำหนดเองนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นครับ พอเลื่อนขึ้นปุ๊บมันก็จะมีอย่างนี้ครับ เวลาบันทึกภาพ แต่มันก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 0.5 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วินะครับ ยาวมาจนถึง 40 วินาที แล้วก็ ระยะเวลาวิดีโอในการอัดอะไรเขาเรียกว่า ระยะเวลาในการอัดวิดีโออ่ะ ก็ จะมี 5 นาที 10 นาที 20 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ย 5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย จะเป็นการตั้งเวลาถ่ายนะ อันนี้แต่ว่าผมจะตั้งไว้เป็นโหมด Infinity หรือว่าไม่จำกัดเวลานั่นเองครับ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวผมตั้งหลักๆ ถ้าเกิดเป็นโหมดธรรมดาผมจะตั้งประมาณ 2 วินาที นะครับ ความชัด 4K ครับ อันนี้คือโหมดที่ผมใช้ ถ้าสมมติว่าเราจะอยากจะถ่ายตอนกลางคืน โหมด Time Lapse อยากถ่ายตอนกลางคืน อยากถ่ายรูปท้องฟ้าตอนกลางคืน อยากถ่ายดาวเนี่ย ต้องตั้งค่ายังไง ผมจะพามาตรงนี้เลย เราก็เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เราตั้งค่าในรูปภาพถ่ายเลย กดเข้าไปตรงคำว่า Pro ปุ๊บ แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นโหมด auto นะ เนี่ยเราก็จะเข้าไปตรงคำว่าเปิดหน้ากล้องปุ๊บ กดเข้าไป แล้วเราก็กดไปตรงตัว M ครับ แล้วก็ตั้งค่าเนี่ย 30 เลื่อนลงมาให้สุดครับ จะเป็นเลข 30 นะครับ ในฝั่งของ EV นี่เลื่อนลงมาให้สุดครับ อยู่ตั้งค่าไว้ที่ 30 แล้วก็ ISO ก็เหมือนเดิมครับ 3,200 แล้วก็ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันปุ๊บ แล้วก็มาเลือก White Balance กันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย โหมดปกติธรรมดานี่ครับ มันก็จะแบบเลขก็จะเคลื่อนไปเป็น 5,080 70 ไปตามแล้วแต่จุดแล้วแต่แสงนะ เราก็กดมาตรงตัว M แล้วก็ตั้งค่าเป็น 4,100K ครับ 4,100K เหมือนเดิม นี่เลย โอเค กดยืนยันปุ๊บ White Balance ก็ 4,100K ส่วนมุมมองกล้องผมก็ตั้งไว้เป็นที่มุมมองกว้างนะ มันก็จะมีมุมแบบมาตรฐานกับมุมกว้าง ผมตั้งเป็นแบบมุมเลนกว้างหรือเลนวายนั่นเองครับ แล้วก็ Format นะครับ หรือว่าไฟล์วิดีโอนี้ ถ้าจะไม่ได้เอาไปตกแต่งเพิ่มเติม เกรดสีเพิ่มเติมนี่ก็เป็น Format วิดีโอก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็น Format มันจะมี Format วิดีโอบวก JPEG แต่ผมจะเลือกเป็น Format ของวิดีโอบวก RAW นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปแต่งสีเกรดสีเพิ่มเติมได้นะครับ ก็การตั้งค่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละเราจะพาไปดูกันว่า ภาพหรือวิดีโอที่เราถ่ายได้จากตัวของการตั้งค่าตัวเนี้ย ถ่ายภาพดาว วิดีโอ Time Lapse ตอนกลางคืน วิดีโอถ่ายดาวตอนคืนอ่ะ ถ่ายทางช้างเผือกตอนคืนจะเป็นยังไงครับ ผมจะให้ไปดูตัวอย่างกันเลย โอเค ไปดูกันครับก็โอเคครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยเนาะสำหรับตัวของการตั้งค่ากล้อง DJI Action 4 นะครับ ที่ผมได้ติดตั้งนะครับ ไม่ใช่ติดตั้งนี่ได้ตั้งค่าครับได้เซตค่าไว้ในการถ่ายตอนกลางคืนเนาะ ถ่ายดาวถ่ายท้องฟ้าตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ แนะนำในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ Time Lapse นะครับว่า ตั้งเวลายังไงนะครับก็ ส่วนตัวก็ผมก็ไม่รู้ว่า Action 5 นี่มันจะโหมดการตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกับตัว Action 4 หรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดมันพอที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับก็ยินดีครับที่จะแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็ ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าความรู้สิ่งที่ผมได้แชร์ต่อเนี่ยมันสามารถทำให้ พี่ๆนี้ได้ถ่ายรูปที่แบบสวยงามได้ถ่ายวิดีโอที่สวยงามแล้วมาให้แบบแบ่งปันกันอะไรครับก็ ถือว่า ยินดีมากๆครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากอย่างที่ผมบอกไปนะก็จะคงจะมีเพียงเท่านี้นะแล้วก็จะ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เพราะว่า คลิปนี้เราก็จะมาสอนแค่ตั้งค่ากล้องนะครับแล้วก็ ส่วนใครสนใจ หรือแบบอยากจะให้ผมสอนการตั้งค่ากล้องในโหมดอื่นก็ คอมเมนต์มานะผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งให้นะครับก็จะมา สอนการตั้งค่า ในโหมดกล้องที่ผมใช้ในแบบปัจจุบันเลยว่าผมมีโหมดไหนบ้างที่ผมจะจำเป็นต้องใช้ จะมีโหมดอะไรอะโหมดกล้องธรรมดาโหมดอะไรโหมด Time Lapse Hyper Lapse หรือโหมด Slow Motion นี่ผมตั้งค่ายังไงนะ ก็ส่วนตัวผมก็จะใช้อยู่ไม่ประมาณ 2-3 โหมดโหมดกล้องธรรมดาโหมดถ่ายภาพ โหมดวิดีโอ Time Lapse โหมดวิดีโอ Hyper Lapse นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะใช้ไปก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับแบบเต็มๆอีกทีนึงว่าการตั้งค่ากล้องตัว Action 4 เนี่ย ตั้งค่ายังไงแบบทุกมุมกล้องนะครับที่ผมใช้เลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หากใครยังไม่ได้ติดตามผมก็ ติดตามให้กับช่องไปกับอาร์ตด้วยนะครับก็ สำหรับผมวันนี้ก็คงจะขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย